พร้อมพร้อมพร้อมจอดจอดเลย
พร้อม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 
ไปไปลง ตำรวจตำรวจจับรถครับ
หยุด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 
จับรถตำรวจ พูดพูดไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
ได้ยินไหม ไม่ได้ยินครับ
พูดได้ไหมพูดได้ไหม ไม่ได้นะ
อ้าวพูดได้นิดหน่อย
โอเค
โอเค
พยักหน้านะ
ทั้งตัวนี่นะ
อุ้ย
เอ่อถือถือให้หน่อย
อันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ยมือถือ ได้ยินยังอันนี้ได้ยินยังอ่ะอันนี้หมายจับศาลอาญาที่ สองสามสามทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะหมายถึงด้วยนางสาวประยูนประยูนนี่
ดู
ประยูนใช่ไหมประยูน <coughs> ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานสมคบ โดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งเมทแอมเฟตามีน อันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน
มีไหม มีอะไรรองท้อง
ติดคุกไปตั้งนานแล้ว
เดือนก่อนนี่เองมาอะไร
ตอนนี้หนูไม่เคยเล่นยาไม่เป็น น้ำเดินลางงาซี่ งาซี่เรียกหมด
แปลว่าอะไรวะ อ๋อ
พิการ
พอดีหนูตกใจขี้แตกเลย ตำรวจมา อะไรนะ
เราไปทำอะไรที่ชุมชนไร้เสียง
ไปบ้านเพื่อนเฉยๆแค่หาเพื่อนเหงาเหงาเพราะหนูอยู่คนเดียวแฟนติดคุกแฟนติดคุกไปแล้ว
อืม ครับ เดี๋ยวฟังฟังผมเข้าใจ ทำไมมีคนบอกว่าเราเนี่ยมีคนบอกว่าเราเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ส่งคนใบ้พวกเนี่ยไปขายยาแถวนั้น
อืมไม่หนูทำไม่เป็นจริงๆหนูไม่โกหก
อืม อืม
สาบานหนูไม่ได้โกหกจริงๆ
ถืออ่า ชี้ นี่นะอ่าโอเคอ่าเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว อ่ารับสารภาพ อืม ชี้ อ่า ชี้ เข้าใจไหม สองอย่างอ่าชี้สองอย่างเลยถูกต้องไหม
ค่ะ นี่ค่ะ
อ่านี่นี่ด้วยไหม
อันนี้ไอไม่ได้
นี่นะอย่าบ้าอ้าวบ้าอ้าวโอเค
เนี่ย
จำหน่ายเสพครอบครองเป็นสามอย่าง
ไม่เคย
เข้าใจไหม
ไม่เคยไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเอาแค่นั้นพอแล้วอ่า
นะครับ เวลาลูกเตือนน่ะฟังด้วย